วันสุดท้ายของปี ก็มาถึงจนได้ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของปี คนส่วนใหญ่ก็จะเตรียมที่จะฉลองเพื่อจะรับปีใหม่ ก็เรียกมุ่งไปข้างหน้า ดู อนาคตสดใส ตามที่คาดหวังเอาไว้ จริงๆวันนี้ ควรจะระลึกถึงอดีตที่ผ่านมาด้วย แต่ระลึกถึงเพื่อให้เตือนใจตัวเอง เราก็เคยผ่านปีใหม่มาหลายครั้งผ่านปีเก่าอย่างนี้มาก็หลายครั้งแล้วด้วย ไอ้ที่คาดว่าจะทำเมื่อปีที่แล้ว ได้ทำแล้วหรือยัง ทำแล้วได้ผลแค่ไหน มีข้อดีข้อเสียข้อควรปรับปรุงอะไรอย่างไร ควรจะทำให้ดียิ่งขึ้น ก็เรียกว่ามาประเมินดู สิ่งที่ตนเองทำ ในอดีต เพื่อจะเตรียมตัว ทำในอนาคต ที่ระลึกถึงนั้นไม่ใช่ระลึกถึงด้วยความอาลัยอาวรณ์แต่มาเป็นบทเรียน ทีนี้ คนส่วนใหญ่ในวันนี้ก็จะใช้เวลาฉลอง การฉลองเนี่ยมันจะเป็นประมาณว่าเตรียมที่จะไปรับปีใหม่เอาตอนเที่ยงคืน การฉลองที่คนทั่วไปเขาทำก็ทำด้วยความเอิกเกริก ดูเหมือนกับว่าจะเตรียมต้อนรับสิ่งสำคัญ จริงๆแล้วก็สำคัญ แต่การต้อนรับสิ่งสำคัญเหล่านั้น ถ้าจะรับด้วยใจที่เป็นบุญเป็นกุศลก็น่าอนุโมทนา แต่ถ้าไปรับกันด้วยวิธีเมามายหรือทำให้เกิด ความเสี่ยงที่จะเกิดอันตราย ก็น่าเป็นห่วง ก็ขอเตือนเอาไว้สำหรับคนที่วางแผน ถ้า วางแผนให้รอบคอบหน่อยในการที่จะเดินทาง อย่าให้คนเมาไปขับรถ <laughs> อย่าให้มันเอิกเกริกจนเกิดความประมาทในการเดินทางหรือการใช้ชีวิต อย่าไปรบกวนคนอื่น อย่าส่งเสียง ดังนักนะ เวลา ที่จะ ฉลองเพื่อให้เกิดมงคล จึงจะเป็นมงคลได้จริงนะ การที่เรา ใช้เวลาผ่านไปนะ เวลาที่ทุกๆปีที่ผ่านมาเนี่ย มันแสดงอยู่ในตัวอยู่แล้วว่า มันเอาคืนไม่ได้ อย่างวันนี้เดี๋ยวก็จะผ่านไปเอาคืนไม่ได้ ขอให้ทุกๆขณะที่ผ่านไปทุกๆวันที่ผ่านไป ให้เกิดประโยชน์เพราะนั้นที่ผ่านไปควรจะ เตือนตัวเองด้วยว่าที่จะทำอยู่นี้มันเป็นมงคลหรือเป็นอวมงคล เป็นบุญ หรือเป็นบาปเป็นกุศลหรือเป็นอกุศล ที่เราจะแสดงออกทางกายทางวาจาออกไป มันเป็นบุญหรือเป็นบาปนะเพราะที่ทำไปแล้วจะแก้ไขไม่ได้จะบอกว่าไม่ได้ทำก็ไม่ได้เพราะฉะนั้น ต้องมีสติ ระลึกอยู่เสมอว่าจะทำอะไร ทำแล้วจะได้ไม่มา ทอดถอนใจหรือว่ามากังวลหรือมาเสียใจในภายหลัง นั้นการที่เราจะทำอะไร ระลึกไว้เสมอว่าสิ่งที่ทำนั้น เกิดประโยชน์กับตนเองและผู้อื่นนะ เรียกว่าทุกๆขณะทุกๆวันจะได้เป็นประโยชน์การเวลาความเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้แต่ให้มันเกิดความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น จิตใจของเราพัฒนาขึ้น มีสติมีสมาธิมีปัญญาพัฒนาขึ้นไปสมกับความเป็นชาวพุทธนะเรามาพบพุทธศาสนาในชีวิตนี้แล้วก็ขอให้มี ประโยชน์ให้พุทธศาสนามีประโยชน์กับพวกเราทุกๆคนและให้ปีใหม่ ชีวิตของเราก้าวไปในกับปีใหม่อย่างมีประโยชน์และมีบุญมีกุศล ให้สมกับความเป็นชาวพุทธด้วยกันทุกท่านทุกคนอนุโมทนานะ